สักนิดหนึ่งนะครับเขาแสดงให้ชมให้ดูนะครับเจ้าแม่
ชมรม To be Number One โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์นะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงศิลปะ มังกรที่เห็นเป็นมังกรกลีบบัวนะครับ ซึ่งดอกบัวนั้นเป็นดอกไม้พุทธบูชานะครับขององค์พระโพธิสัตว์หรือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ วันนี้อวตารมาในรูปของมังกรกลีบบัว มาคารวะทุกท่านณที่นี้แล้ว ในการเชิดมังกรกลีบบัวนะครับ ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากคณะเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ รวมถึงคณะมังกรอีกหลายๆคณะในประเทศไทยนะครับ จะเห็นว่าทุกคนนะครับสวมหัวใจเป็นมังกร พยายามนะครับบังคับหุ่นมังกรออกมาให้เหมือนมีชีวิตชีวา มังกรกลีบบัวนี้นะครับลำตัวนะครับ ประกอบไปด้วยกลีบของดอกบัวนะครับนับพันกลีบ เป็นงาน handmade นะครับที่คุณครูนักเรียนนะครับท่านผู้อำนวยการหรือแม้กระทั่งนักการภารโรงช่วยกันทำนะครับ ลำตัวทำจากไม้ไผ่ในชุมชนนะครับ แปะด้วยผ้าออร์แกนซ่ามีคุณสมบัติบางเบาลื่นนะครับมาพ่นสีด้วยวิชาศิลปะ มีทั้งความพลิ้วไหว แข็งแรงดุดัน นะครับพื้นที่อาจจะ แตกต่างจากทางโรงเรียนไปบ้างนะครับ เราเกิดมาเพื่อแก้ปัญหานะครับ แต่เดิมนะครับมังกรกลีบบัวใช้สุภาพสตรีนะครับแสดงล้วนๆเลยนะ แต่เมื่อมาอยู่ในวิชาเรียนนะครับเราไม่อาจแยกสตรีและ หนุ่มๆได้นะครับ เลยเอามารวมกันเลยนะครับตอนนี้ จะเห็นว่า อากัปกิริยาของพญามังกรนะครับประดุจดังมีชีวิต เมื่อมีอาการคันก็ทำการขบลำตัว นะครับ ใครสังเกตดีๆจะสังเกตหัวใจมังกรที่กระเพื่อมเต้นอยู่ตลอดเวลานะครับดูจากลำตัวของมังกรได้นะครับ นักเรียนทุกคนผ่านการฝึกฝนนะครับ มีการวอร์มร่างกายด้วยหลักพละศึกษานะครับ ขบแล้วขบอีกยังไม่หายคัน มันเขี้ยวเอาวิ่งเออวิ่งซะเลย จะเห็นว่าเด็กๆจะคอยสลับสับเปลี่ยนกันนะครับอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ บางครั้งอาจจะต้องมีการจุพุทจุจุดควันบ้างนะครับแต่ไม่เป็นอันตรายนะครับ เด็กๆก็จะผ่านการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี